ครับ ต่อจากไลฟ์สดเด้อพี่น้องว่ามันสัญญาณบ่ดีครับ3 โลเดี๋ยวบ่หน้าตัวนี้3 โล3 โล
ประมาณ100 ตัวโลครับ
เฮ้ยตัวสัก3 โลเลย โอ้ยเฮ้ยต้องมีคู่มาอย่างนี้ได้ปะ
100 ตัวโลครับ เท่านี้ก็มีความสุขแล้วครับ
โอ้ยครับแป๊บเดียวครับ ช่วงนี้เราไลฟ์สดเมื่อกี้เนาะ
ครับ
โอ้ย นะครับเมื่อกี้มันไลฟ์สัญญาณไม่ค่อยดีครับต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่วงไลฟ์สด
ต้องมาสัมผัสเองครับ
มันครับ
มันที่ไหนปลา
นั่นแหละ
มันอยู่ในไร่นู่น <laughs> นะครับผม
อยากรู้ต้องมาเลยครับไต๋ชิตครับ เบอร์โทร เฟซบุ๊ก
นะครับอยู่ด้านล่างด้านล่างเดี๋ยววางไว้บนด้านล่าง <laughs> วางลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะ
ติดต่อได้เลยครับ ราคากันเองมิตรภาพ
ครับ
คนบ้านเดียวกัน
กินกินไปไปนะครับ
ไป
เราเน้นเอาสนุกนะครับเน้นเอาสนุกเอาปลาด้วยแหละ <laughs> นะครับตกได้เอาไปเลยครับ ยังไงอ่ะปล่อยไปแล้วล่ะ นะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังครับ โวยวายอยู่คนเดียวแหละไม่รู้มีอะไรก็ไม่รู้
เงียบๆอยู่เลย
<laughs>
เอาขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยอยู่
เสือซุ่มเสือซุ่ม <laughs>
เดี๋ยวซุ่ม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 ครับพี่น้อง ได้หลายอยู่ครับ
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวเอาขึ้นในเบื้องอีกตัวนึง
ให้ดูก่อนนี่อ้ำอ้อมแม่ม
นี่ ติดแล้วครับนี่ติดแล้ว
ครับ
ได้กี่ตัวนะ
ไปยัง
ติดแล้ว
ติดแล้วนะ กับบรรยากาศนะครับ
ติดแล้วครับมันติดแล้วครับดูเบ็ดครับดูเบ็ดดูเบ็ด
นี่กินแล้ว เฮ้ย
ติดแล้วครับติดแล้ว
ป๋าใจเย็นนะดู
รีบร้อนครับ
<laughs>
ครับค่อยขึ้นครับ เอาค่อยๆมาครับ
เดี๋ยว
ขึ้นครับ ค่อยขึ้นครับ ได้
มายังมายัง
สองตัวสองตัวมั้งครับ
เออ
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ ติดอยู่ครับมาอยู่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ค่อยๆขึ้นครับ ปลาน้ำลึกต้อง ค่อยรอมันครับ
ตรงนี้มันเป็นหลุมครับน้ำมันลึก
มาแล้วครับ
มาดูปลาปลาอะไรเอ่ย
เป็นปลาแดงปลาอะไรไม่รู้
ปลาเหลือง
ปลาเหลืองครับ สองตัวขึ้นสองตัว
ลากมานี่ครับลากมาลากมา แถว
โอเคครับนี่สวยๆครับสวยๆ น่ามาตกบรรยากาศเองนะครับต้องมาเองนะครับ
แจ๋ว
ครับผม ถ้าอยากจะมาสนุกสนานครับไม่ใช่ครับต้องมาตกปลาครับไม่สนุกครับ <laughs> มีความมันอยู่ในตัว
<laughs> ดูใจเย็นแค่ไหนไม่ยอม้เอาปลาขึ้น
โอ ครับไม่ต้องรีบร้อนครับ ปลาอยู่ในเบ็ดเราแล้วครับ
<laughs>
ไปไหนไม่ได้แล้วครับพี่น้อง
มันจะเป็นของเรามันก็ต้องเป็นใช่ไหม
ใช่ครับ
ป๋าบอกว่าปลามันอยู่ในเบ็ดแล้ว
ปลาอยู่ในเบ็ดเราเป็นของเราไปแน่นอน
แล้วไอ้ตัวที่หลุดอ่ะ
หลุดก็ปล่อยเขาไปครับเป็นธรรมชาติของ นี่บรรยากาศเนี่ย
การดิ้นรนเอาชีวิตรอดเนาะเหมือนกับเราเนี่ยเนาะ
ทุกคนเราก็มาหาธรรมชาติเราก็หาความสุขส่วนตัว แล้วก็หาไปกิน นี่ครับโอ้
สวย
ใสสวยๆครับเข้าไปโอ้โหต้มยำทอดนะ ไต่บอกว่าสุดยอดเลยนะครับอร่อยมากๆครับปลา
ครับแต่เป็นไอ้พวกนี้ทอดราดพริกนะ
อื
อย่าให้เรา
มใช่ใช่
เนื้อมันฟูครับ
เนี่ยมัน
ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดอีก
โอ้มันได้บรรยากาศอ่ะ
โอ้โหทอดให้กรอบๆใช่
นี่แล้วเอาไปสดๆนะเพราะว่า ส่วนมากเราซื้อมันไม่มีสดอ่ะ
มันไม่ค่อยสดไงทีนี้เราหาเองอะไรมันความสดมัน
นี่เขาเรียกว่า กินเอง สด
100% อยู่แล้ว
100% ครับใช่
100% อยู่แล้ว ไม่ได้ว่าที่ตลาดไม่สดนะครับมันก็สดแต่ที่นี่ว่า
ครับ สดแต่ว่าสดสดเป็นแรมเดือน
ป๋าหมายถึงว่ามันเหมือนเรามาตกเองเนี่ยมัน
แบบสดๆไง
มีโอกาส
บรรยากาศแบบสด
นะครับเขาบอกว่ามันสดนะครับไม่ใช่ว่าที่ตลาดไม่สดนะครับ
ๆไม่สดสดถูกต้องครับ
เราไม่ได้ว่าไม่ได้พาดพิงอะไร
ใช่ใช่ไม่ได้พลาดพิงครับใช่ใช่
แต่นี่มันคือมันสด
เราบอกว่าตกสดๆใช่
อันนี้ว่าเรามาตกสดๆหากันแบบสด
ด้วยมือ ด้วยมือด้วยมือด้วยมือ
ๆนี่นะครับ ในอย่างนั้นมันเราก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันและกัน
ใช่ครับ
นะครับ กับบรรยากาศ
บรรยากาศแน่นอน
นะครับ นี่ครับ วันนี้เบาแล้วครับลม ช่วงสายมาก็เบา
บรรยากาศแบบนี้
ครับส่วนเฮียยงเราก็กำลังทำการปล่อย ของครับ เสกของ
ของทะเล
<laughs> เสกของ <laughs> กี่ขึ้นมาแล้วครับมาปั่นมาตัวหนึ่ง นะครับเราไม่ใช่ว่าเป็นการปล่อยขยะลงน้ำนะครับมันเป็นขวดที่เราปล่อยทำทุ่นนะครับเราจะมีกิ๊บนะครับกิ๊บตัวนี้นะครับคล้องไว้ในสายนะครับพอปลากินมันก็จะหลุดก็จริงแต่ขวดสามารถเราได้กลับมาเหมือนเดิมนะครับพอเรามีกิ๊บคล้องไว้ในสาย เอานะครับ ยงก็จะปล่อยแล้วนะครับ ปล่อยปลา นะครับเผื่อมีปลาใหญ่มากินครับผมเราจะปล่อยไปนู่น ไม่นะครับบางท่านเขาจะมองว่าเราทิ้งขวดลงทะเลไม่ใช่ทะเลนะครับถึงปลากินไม่กินเรามันจะอยู่ในกิ๊บมันจะอยู่ในสายนะครับเราก็จะได้ขวดกลับมาเหมือนเดิมนะครับ
เราต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไว้ด้วยครับ
เราก็ช่วยกันเหมือนกันนะครับ
ช่วยกันอนุรักษ์จะได้กินปลาเยอะๆครับ
ครับท่านดูคลิปก็ต้องดูให้จบด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเห็นพวกเราปล่อยขวดลงน้ำก็เอะอะอะไรก็ด่าก็ด่านะครับ
ครับ
ดูคลิปให้จบก่อนนะครับก่อนจะด่านะครับดูตัวเองด้วยนะครับ นะ
เพราะเราก็ทำ
ใช่ครับ
คนคนหนึ่งที่ทำความสะอาดให้แม่น้ำเหมือนกัน ที่เรามาตกปลานี่
ครับดูคลิปไม่จบเห็นเราเอาขวดลงน้ำก็ด่าดูให้จบครับนะ
เราลงน้ำ
แล้วก็ปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่อะไรก็ดูให้จบนะครับ ก็อยากนำเสนอ นะครับสิ่งดีๆนะครับสำหรับ
ไปครับ
ท่านไหนที่ยังไม่เคยตกปลานะครับ ท่านที่เคยตกท่านที่เก่งแล้วก็ นะครับก็ผ่านๆไปนะครับก็ จะแนะนำเฉพาะคนที่หัดตกปลาใหม่ๆที่ยังไม่เป็นอะไรนะครับ นะ ไม่ใช่ว่าท่านเป็นแล้วนะครับไอ้ที่เราพูดไปก็คือเหมือนกับสำหรับคนที่ นะเพิ่งจะเริ่มตกปลานะครับปลาไหนมีพิษอันไหนอันตรายก็จะแนะนำ นะครับ
เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยเฮีย ยอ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 
มาผิดคิวไอเสียงอะไรแวบๆแวบๆอะไรอีก อะไรครับ
สวัสดีครับพี่น้องเอ้ยเกียร์เกียร์
โอ้ย คนละตะกร้าตะกร้าเลยเหรอ
โอ้ยเกียร์
<laughs> เอาละเว้ยเอาละเว้
โอ้ยปลาเก๋าครับปลาเก๋า
ย สวยงาม
สวยงามสวยงาม
เพราะเขาเล่นคนละตะกร้ากันนะ ตัวดำๆนี่มันมีพิษนะเนี่ย ฮะ มันมีพิษตัวดำๆเนี่ย
เล่นตะกร้าใครตะกร้ามันเลยครับ ยอดเลยว่ะ โอ้โหไม่ธรร
โอ้คนละตะกร้าตะกร้าเลยแป๊บเดียว
มดาเลยครับ
เผื่อแป๊บเดียวดูดิ
แข่งกันนะครับตอนนี้
เผื่อแป๊บเดียว
ผมไปขอกินน้ำก่อนนะครับตอนนี้
โอ้ยเผื่อแป๊บเดียวเฮ้
จวดพี่น้องจวด
จวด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 ไร
ย
มีความสุขหลายมือนี่
แก้วจวดพี่น้องจวด
ขอกินน้ำก่อนเด้อครับพี่น้อง
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
จิบใต้เห็นไม่เท่ามือคำ
สิบตาเห็นไม่เท่ามือทำ
คำอะไร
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 คำทะเล
ทำของ
เฮ้ยมือทำไมมันสั่นๆนะ ไม่พอละมั้ง
ว่า
ลิซึมไม่ถึงครับ
เมาคลื่นครับเมาคลื่น
มันลิซึมมือไม่ถึง
แล้วมือสั่นๆนะดูดิอาการ มันจะยังไงอยู่นะ
เมาคลื่นครับ
อากาศเย็นไม่ใช่ได้เวลาแล้วเลย
รู้กันอยู่
นะครับเราก็จะนะครับเอาบรรยากาศนี่แหละนะครับแบบบ้านๆ
เราก็ไม่ค่อยโอ้ติดแล้วผม ไปแล้วครับเข้าแล้วติดแล้วครับ
สนุกๆนะ
ขออนุญาตนี่ ผมติดแล้ว
มีอะไรมากครับ
ติดแล้วติดแล้ว
นำเสนอกันไป
ดูเลยบ่
นะครับการตกปลา เอาละไปแล้วมาแป๊บเดียวไปแล้วนู่นปลากินแล้วครับ พี่เอาอีกแล้ว ฮะ
เป็นกันเองมากเลยครับ
พอเราชวนคุยหน่อยวัดอีกแล้ว
โอ้ทำไมมันเบาอย่างเลย
ฮะ
ไม่รู้
หลอกท่านผู้ชมหรือเปล่า ผมไม่ได้ตัดต่อนะผมให้ผู้ชมดูเลยนะ เห็นก็เห็นเลยนะปลาอะไร อยากว่าอะไรว่าเลย อยากระบายอะไรว่าเลยนี่มันคือเราเน้นความเป็นจริง คนที่เป็นแล้วเราก็ไม่ได้พูดอะไรมากครับไหนบอกว่ามันเบาๆ
มันเบาๆครับมันตัวเดียวมันเลยเบาๆครับ
นะ
มันตัวเดียวมันเลยเบาๆครับ
โอ้ย
บิดเป็นสิบติดตัวเดียวครับ
โอ้ยดู
ใสสวยครับสวยสวยอร่อย
นี่ไปชมต่อหน้าเมียเด้อ เมียมันค้อนนะเด้อ
สุดยอด
ว่าเว้ยปลาตัวนี้สวยว่าแม่มึงเนี่ยมองค้อนนะอดข้าวแล้วผมว่า อุ้ยฝั่งนี้อีกแล้วครับ มันเป็นจะไดครับ
มันเป็นนงหนักนงนวงครับ
100 ตัวโลครับไซส์นี้
ครับมีอะไรก็อย่าอย่างนี้แหละครับนะเราเน้นสนุกนะครับหยอกล้อกันไปเหมือนพี่เหมือนน้องอย่าไปกลัวนะครับผมฉีดยาเรียบร้อยแล้วครับ นะไม่ต้องกลัวส่วนมากเขาจะกลัวไตไง อย่าไปกลัวผมฉีดยาแล้ว ว้าว
มาเลยครับเด้อศรีเกตอำเภอขุนหาญตำบลขุนหาญจังหวัดศรีเกต
กินกินไปไป
ศรีเกตกันเองบ่ต้องเกรงใจกัน
มาอยู่เนาะปีนี้เขาเนาะ
มันอยู่ครับพอได้อยู่มั้ง
บ่หูในเขา
หมู่ในเพื่อน
ลักเข่าแม่ขายแล้วก็หนีลงทะเลครับ
เพื่ออย่าว่า
<laughs> เอารถไปเกี่ยวอย่างดีเลยเกี่ยวแล้วไปตลาดบ่ได้เข้าเมื่อบ้านซ้ำ
คนเบิ่งเป็นหลานเลยเขาสิด่าเอา
<laughs> อุ้ย ว่าไปเนาะเพิ่นก็ว่าโอ้ยคือกาเฮ็ดได้เพิ่นว่า บ่แม่นเด้อครับเด้ออันนี้เฮาเว้าหยอกล้อกันนะครับ มันเป็นแบบสนุกเฮฮาไปบางครั้งบางคราวมันก็ ลื่นหู เรา <laughs> สนุกเราแต่คนที่เขาจะคิดมากเขาก็จะด่าเราไม่ใช่หรอกครับมันเป็นการล้อเล่นกันสนุกสนานไป แจ๋ว นะครับบรรยากาศไม่มีอะไรมากนะครับ อยากให้เห็นนะครับบรรยากาศ ฝากติดตามด้วยนะครับ หมอชิตพาทัวร์นะครับ แล้วก็หมอชิตคนมักม่วนนะครับไม่เอาอีกแล้วนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อ
เป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิป
ถูกต้องนะครับจะได้ดูคลิป ด้วยกันสนุกสนุกนะครับมีอะไรผมก็จะถ่ายทอดให้เห็นไปด้วยนะครับสำหรับคนที่ ตกปลาเป็น เก่งไม่เก่งไม่มีใครเก่งครับมันอยู่ที่ว่าเรารู้ไม่รู้แค่นั้นเอง นะครับ
อยู่ที่ปลาครับ
มันอยู่ที่ปลา ไปดูดิ ไม่รู้เก่งไม่เก่งไม่รู้นี่นะครับคนเป็นแล้วเราก็ไม่ได้พูดมากครับเรามีแต่หยอกล้อกันอย่างเดียวมีแต่บอกให้ปล่อยเขาก็ปล่อยนะครับปล่อยใส่ตะกร้า มาอีกแล้วครับ ไอ้กี่ตัว
สอง
โอ้ยเนี่ยเราต้องหากินเชิงอนุรักษ์แล้ว ได้สองพอปล่อยหนึ่ง
มาสองนะครับ
ได้สามเราก็ปล่อยหนึ่งไง ปล่อยไม่ปล่อย
ปล่อยครับ ปล่อยโรตะก้าเลยครับ
โอ้ยปลาทูเดี๋ยวนี้สองตัวเท่าไหร่นะ50 บาท45 บาท ลองลงมา20 บาทสามตัวสามตัว20 บาท อะไรวะตัวเท่า2 นิ้วได้ปะ เนาะ
โอ้ยตัว
เมื่อก่อนตัวเดียวโอ้ นะครับทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับตาม ยุควัฒกรรมใหม่ๆเศรษฐกิจ นะครับแต่ที่นี่วันนี้เราได้กินปลาสดเว้ย โอ้ยเพิ่นได้เปรียบด้วยนี่ เราได้เด้คันคิดเป็นเงินนี่ตะกร้านี่ได้เงินหลายกว่าได้นี่ เพราะว่ามันเป็นปลาเก๋า คันคิดเป็นเงิน
กระเป๋าครับกระเป๋า
ถ้าคิดเป็นราคาเงินนะครับถ้าขายเป็นราคาเงินตะกร้านี่มีสีสันกว่า นะครับเพราะมันคนละราคา
เหยื่อหมดนะครับขอเหยื่อ
เพราะว่ามันมีกระเป๋าครับ
ขอเหยื่อได้ไหมครับ
เอาเลยครับผมมาดูเหยื่อเทพเรานะครับ
เหยื่อเทพนะครับ
เหยื่อเทพเหยื่อเทพ
เหยื่อเทพเหยื่อเทพอยู่นี่ครับ
เปิด นี่
นี่ครับเหยื่อเทพ
20 โลเราไม่ต้องกลัวเยอะแยะนะครับเผื่อพรุ่งนี้โอเค หมึกเราก็มีนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
แน่นอนแน่นอน
เอาอีกแล้วครับ ชวนคุยหน่อยไม่ได้อะเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วครับ
ย้ายหมายไหมเนี่ย ฮะ
ไม่ต้องย้าย
ไม่ต้องย้ายแล้วครับ
ไม่ไหมอ่ะ
โอ้โห
ไม่เบื่อเหรอ
ปวดหลังหมดแล้วครับเนี่ย
ไม่ย้ายอ่ะ
ไม่ย้ายครับ
เอาไว้ชุดอื่นเขากินบ้างก็ได้
ตื่นมาก็เหมือนเดิมครับ
โอ้ดู ชวนย้ายไม่ย้ายดูดิ นี่ไปดูปลาเก๋าตัว10 โลนู่นฝั่งนู้นน่ะ
โอ้มีไซส์ครับมีไซส์
โอ้ ย โอ้ยฝั่งนู้นกี่ตัววะน่ะโวยวายอะไรนั่นน่ะเฮียไปหน่อยไปหน่อยไปดูหน่อยโอ้ยเดี๋ยว ไม่อยาก เฮียเดี๋ยวเพิ่งยกไปเขายกเอาเข้ามาเอาเข้ามาเอาเข้ามาโอ้โห ไม่เฮียไซส์นี่เฮียต้องไอ้นี่กลัวเอามันจะขาดไงแต่นี่เรามัดเองเอาถืออย่างนี้เอาเป็นพวง
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาครับ โอ
โอ้โห
้ พวกนี้ครับสุดยอดครับ นี่ครับ
โอ้โห
นี่ไซส์นี้ไม่มาตรฐานก็ไม่รู้จะเอายังไงแล้วครับ
โอ้ยได้ยินมุมมัมมุมมัมอยู่คนเดียว
<laughs> อยู่ด้านหลังครับเพราะว่า
กล้องมาไม่ถึงกล้องมาไม่ถึงมา
<laughs> ต้องมาไม่ทันโอเคครับถ้าทันแล้วก็
ได้ครับได้ยินเสียงแจ๋ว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 
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะครับ
เนี่ยถ่ายทำให้พี่น้องได้ชม
สวย โอ้โหแจ๋ว
แจ๋ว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 
เป็นไงครับออกทริปนี้มันรู้สึกยังไง
โอ้รู้สึกว่าภูมิใจครับที่เรา <laughs> เริ่มตกปลาแล้วรู้สึกว่าเราจะเริ่มทำเป็นแล้ว <laughs> ว่าจะเอาปลาวิธีไหน
มือใหม่แต่ว่าเก่งความว่านะของทะเลอ่ะเก่งแค่ไหนก็แค่นั้นแหละถ้ามันไม่มีปลา
<laughs> มือใหม่มือใหม่ แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่ ใช่ครับ
เนาะมันอยู่ที่ว่าเราไม่รู้เฉยๆ
ที่ปลาว่ามันมีปลาให้เราตกไหมใช่
นะครับเดี๋ยวสนุกกันต่อนะป่านะ
ครับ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 สุดยอดครับสุดยอดครับโอเคโอเค
สนุกกันต่อแจ๋ว นะครับ
ชมกันต่อไปครับ
ครับผมเดี๋ยวติดตามกันยาวๆนะป่าเนาะ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวปลาดองก่อนโอ้ ตกกันยังไงนี่ เฮียขา เฮียระวังขา นะครับ แจ๋วแจ๋ว นะครับ ติดตามกันยาวๆนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ